สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาวันนี้ป้านุชก็มาตักลิงงอนนะคะ ลิงงอนปีนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเนาะทุกคนค่ะ ดูนะคะ ก็จะมีหน่อยๆเนาะไม่ค่อยแดงเลยทุกคนเพราะว่าเขาก็ตักกันเยอะเนาะทุกคน อ่าป้านุชก็จะมาเล็มเอานะคะทุกคนค่ะ เอามาเล็มตักนะ เดี๋ยวจะลงไปตักตรงนี้ อึ๊บ ก็จะเล็มตักเอานะทุกคนเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะลูกลิงงอนมันสุกมั่งไม่สุกมั่งนะคะทุกคนจ๋า เออรอไม่ได้เนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะตัก ตักแบบนี้นะคะทุกคนเก็บไม่ได้หรอก อืมมันช้า มันไม่ใช่เยอะนะคะทุกคนขา มันก็จะมีพอให้เราไปกินเนาะทุกคนแฟนก็จะทานอาหารเช้าไง แต่ป้านุชก็จะแบ่ง เอาไปให้แม่ที่เมืองไทยด้วยนะคะทุกคนขา ก็จะตักประมาณนี้ทุกคนขา นี่ ก็ไม่ไม่แดงเยอะเนาะเลือกเอาทุกคนขานี่ เลือกเอา <laughs> รกจังเลย อืม ตักแบบนี้เลย ตักง่ายนะคะไม่เหมือนบลูเบอร์รี่เนาะ แต่หนูก็จะตักแบบนี้แหละทุกคน ได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไร นี่ไงเขาแดงแล้วไงทุกคนเนี่ย แต่มันแดงไม่เยอะทุกคน ได้นิดๆหน่อยๆเนาะบลูเบอร์รี่ปีนี้ไม่มีให้ป้านุชเลยทุกคนอืม ก็มาตักลิงงอน เอาไปกินนิดๆหน่อยๆนะทุกคน เอ้ยแนวเยอะ เออได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นทุกคนค่ะอุ้ย มันรกอ่ะ มันไม่เหมือนปีกายนะทุกคนค่ะ ปีนี้รก อืม เดี๋ยวป้านุชจะ ไปตักที่มันเตียนๆนะรกๆมันก็ กลัว <laughs> กลัวทุกคน เราจะตักตรงนี้ทุกคนค่ะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้แหละ แดงมั่งไม่แดงมั่ง อืม อืม กล้องก็จะส่ายหน่อยนะ อืม อืม ตักแบบนี้เลย <laughs> ได้มั่งไม่ได้มั่งทุกคน อืม อ่ะโรลัน ให้เป็นไปเก็บ ร่อนร่อนร่อนแล้วก็เก็บทุกคนค่ะ อ่ะ ได้นิดนิดหน่อยก็เอาทุกคนเอาสักกิโลพอทุกคนไม่เอาเยอะ <laughs> ทุกคนคะ ก็ ยังไม่แดงหมดนะคะทุกคนเออแต่ป้านุชก็ต้องเอาไปเนาะ ป้านุชมาไกลนะคะทุกคนค่ะ เออได้หนึ่งกระแป๋งเนาะ ป้านุชไม่รู้หรอกว่ากี่โลกระแป๋งเนี่ย ได้ไหมสี่โลทุกคนแต่ก็หนักอยู่นะ <laughs> ป้านุชไม่ได้ช่างซื้อกระแป๋งมาใหม่เนาะ ป้านุชก็จะไม่ตักเยอะนะทุกคนเอาไปแค่นี้นะป้านุชจะเอา เก็บไปให้แม่สักกิโลนึงแล้วก็เอาไปให้ญาติแฟนเนาะ ญาติโรลันนะ ญาติแฟนของป้านุช อืมอืม มีบลูเบอร์รี่ด้วยกินกินซะเลย นี่นะคะทุกคน มันยังแดงไม่หมดทุกคนดูนะจะเปรี้ยวไหม อืม มันออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วนะทุกคนขา อืมอร่อยนะ อือหือ ลูกเขาใหญ่มากทุกคนดูนะ อืม ได้หนึ่งกระแป๋งป้านุชพอแล้วนะอืม อืม ยังอยู่เยอะนะคะทุกคน เอาไว้ให้คนหลังเขามาเอาเนาะ ป้านุชไม่เก็บไปหมดหรอกทุกคนอืมเอาไปแจก พี่น้องข้างแฟนแล้วก็เอาไปให้แม่หน่อยนึง ไม่เอาไปเยอะเนาะเดี๋ยวแม่ไม่ชอบกิน เพราะว่าป้านุชตักบลูเบอร์รี่ไปให้แล้วหนึ่งกิโล เอาไปให้แม่ไงที่เมืองไทยนะ เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ นู่นเต็มเลยนะคะทุกคนใครอยากได้ก็มาเอาเนาะ แต่มันไม่ดกเหมือนปีกายนะคะทุกคนค่ะ ปีกายดกมากติดพื้นเลยนะทุกคนเออ ทีนี้ป้านุชมาเจอแบบนี้ป้านุชก็ต้องเอาไปเนาะ อืมเนี่ยไม่รู้ว่าได้กี่โลป้านุชไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายโรลันกรุ๊ปบ๊ายบาย <laughs> จบคลิปสั้นๆแล้วเดี๋ยวแฟนเขาก็ จะกลับแล้วแหละทุกคน